ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูวันนี้ผมจะมาทำ กวางตุ้งผัดเต้าหู้เห็ด ก่อนอื่นเลยใส่น้ำเปล่าลงไปก่อน พอน้ำเดือดแล้วผมก็จะโขลกพริก กับกระเทียมพอหยาบนะครับ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับ รอให้กระเทียมสุกก่อน กลิ่นหอมก่อนนะครับ พอกระเทียมหอมแล้วผมก็จะใส่หมูสับลงไปก่อนนะครับ พอหมูเริ่มสุกผมก็จะใส่เต้าหู้ เอาไปทาเกลือก่อนนะครับ สัก 2-3 นาที หั่นเป็นลูกเต๋าหรือหั่นตามใจชอบนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยเห็ด นะครับ เมนูผมจะเน้นโปรตีนนะครับ เพราะว่าโปรตีนจะเป็น ในส่วนโปรตีนจะไปช่วยซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับไปซ่อมแซมเนาะ ถ้าคนรักลดความอ้วนโอเคเลย น้ำแห้งแล้วเติมน้ำนิดนึง แล้วก็เติมด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึง ปิดท้ายด้วยกวางตุ้ง โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ